รอเก็บปืนเลย เฮ้ยมันถึงยังอ่ะ กูได้หน้าไม้ใช่ไหมใช่ได้หน้าไม้ได้หน้าไม้เอ็กนะชั้นสอง อาร์ จี บี เฮ้ยมันค้าง
หาเต้หาเต้หาเต้ แบ็คมิตี้เหรอแบ็ค
อาจจะบีพี่
แตกไอ้สัตว์
ญาติหลังเข้ามาเต็มสองพันสองพันสองพันปีห้อง
แตกหมดเลยเฮียแต่พี่อยู่พี่อยู่ พี่อยู่พี่อยู่ทันไหมทันไหมพี่อยู่พี่อยู่มาไปดิ
ได้ไหม โอ้โหเหลือสองพันละตัวหนึ่งอะ
เอเดอาร์เปล่า
เอ้าไอ้เหี้ยออกอย่างงี้ก็แตกดิ
แต่พี่
แตกหมดไอ้สัตว์ของเหี้ยแตกตึม พัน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 
โมโมซินโมซินโมซิน
ตายแน่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
แต่ว่า
แตกไอ้สัตว์พันแตก
แตกพี่เอาโซนเลย
โอ้
ไปแล้ว
อาร์ จี บี พีชั้นสองชั้นสองเอ้ยแตก
มีดฟันเพื่อนอยู่ไอ้เหี้ย
เองได้เหรอ
เพื่อนสวนดิเพื่อน
มิจวานแรงมาก
เฮ้ยแตกแล้วเพื่อนมาดิ มึงไม่ได้เพื่อน
เดี๋ยวไปหน่อย
พี่เอาหน้าไม้ในห้องพี่เข้ามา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 พี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก
ตายแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับนายนายของพี่อ่ะ
เต็มมาเชื่อ
เออช่วยอยู่
ฮัลโหลนายแลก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 ปะ
สักตัวสักตัวพี่
แลกแลกซองได้ไหม
เฮ้ยปิดห้องปิดห้องได้นะ
แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
จัดปิดห้องแล้ว
แตกสองแตกสอง แตกแตกหมดไอ้สัตว์ เป็นไงสวัสดีครับตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์ RetrospectZ นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวฟรีแลนซ์นะครับเรามาทำค่อนข้างบ่อยมากเลยนะแล้วก็มาทำทีไรก็ยิงของใหญ่แตกทุกรอบเลยนะโคตรมันแล้วก็ของมีราคามากๆเลยนะครับในส่วนของใครที่ตามผมมานะครับก็จะรับเป็นของแชร์ห้ากลุ่มนะครับผมหรือใครที่อยากได้ของเพิ่มเนี่ยก็แชร์เข้าไปอีกนะครับก็จะได้เป็นของสามชิ้นนี้นะครับผมประมาณนี้ ได้ตัวละครไปเล่นด้วยนะใครที่แบบเซิร์ฟไหนไม่มีแจกตัวละครนี้แล้วก็สามารถได้ในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับไม่ใช่โปรโมชั่นที่แล้วที่ผมทำนะก็เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับไปถึงเซตพันเหมือนเดิมนะครับผมเซตพันโปรนี้จะเป็นโมซินนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยยิบย่อยเนี่ยก็ดูกันได้นะโปรโมชั่นนะก็เป็นตัวละครเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกันนะครับในโปรโมชั่นมีตัวสามร้อยกับตัวห้าร้อยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเติมสะสมนะครับก็ มี พันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ สี่พัน นะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็นสะสมหรือว่าเติมทีเดียวนะครับแต่ว่าเซตเราจะมารีวิวเซต สี่พัน ให้ดูด้วยนะครับในโปรในวันนี้นะ ในส่วนของไอเทม rare อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็น drop เอ่อของ drop ในกล่องนี้นะครับผมไม่แน่ใจในกล่องเนี้ยได้ซื้อด้วย จี ซี หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะอ๋อนี่นี่มีเขียนบอกอยู่นะว่า ห้าร้อยได้หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็พันหนึ่งได้สองกล่องนะพันห้าได้สามกล่องประมาณนี้นะครับ โอเคจนถึง สี่พัน นะเนาะก็ตามระดับไปเรื่อยๆก็เริ่มต้นที่ เอส เอส นะครับไปจนถึงของที่แรงที่สุดก็คือ Legendary นะครับผมแล้วก็ Super Legendary นะเป็น เอ็ม เค แดงประมาณนี้ โอเคในส่วนต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมสายฟาร์มนะครับก็โหดที่สุดก็คือตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับตัวนี้ก็สามารถสู้ของเติมได้เหมือนกันนะครับสำหรับสายฟาร์ม แล้วก็ของในกล่องนี่เห็นไหมกล่องที่ผมบอกนะครับเป็นแชร์กลุ่มก็ได้รับตั้งแต่ออกง่ายนะครับไปถึงออกยากมากเป็นตัวกระบุเอ้ยโทษทีตัวกระบูคืออะไรตัวกระดูกนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนเซตคราฟนะครับกดตัว P แรกได้นะผมเข้าไปในเกมแล้วก็กดตัวให้ดูนะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับเติมสะสมนะครับเป็นเหมือนเดิมเลยเป็น เอ็ม เค สองล้าน จี ซี นะครับประมาณนี้นะ เอ้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายจริงๆแล้วเป็นเซต เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเป็นคราฟเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปให้ดูในเกมเนาะไอ้พวกของพวกนี้นะครับประมาณนี้เราไปรับชมในคลิปกัน มานะครับทุกคนเปิดมาเราเล่นของใหญ่กันเลยนะ สองพัน นะแล้วก็ผมพาน้องมาด้วยนะครับไม่งั้น เอ่อจะมั่วของนะเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ มาปะ น้องมา เฮ้ย สับได้สับเลยนะน้องระวังตายด้วยนะมืดมีดมีดแรงนะเซฟน้อง
ตัวอะไรวะพี่
เออมีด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 แรง ระวังระวัง ถอยมาก็ได้ อุ้ยเจ็บอยู่นะเมื่อกี้
ผมว่านะ
ไม่รู้กูสับแล้วมา เดี๋ยวกูเลย
ไม่รู้อะตอนเนี้ยต้องเล่นแล้วแหละมันมันยิงผมขนาดไหน
ลองด้วย มาตามพี่มา
ท่านหนึ่งพี่อาร์ต อาร์ จี บี
ไหน
ดูชื่อผมดิ มือเราพี่อาร์ต
มาเยอะนะ ถอยมาก็ได้ ขึ้นมาขึ้นมา ข้างบนข้างบน
เข้าห้องก่อน พี่โดนเยอะนะ
ข้างบนข้างบนเฮ้ยโรบักไอ้เชี่ยเกือบตาย
ยิงอยู่ยิงอยู่
พี่โดน
พี่มีแรงจัง
มิดมิดอะมิดอะมิดอะ โอ้เชี่ย
จัดเลย
โอ้ของใหญ่เต็ม โดนรวบ
พี่อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ผมไม่รู้จักเซตอะ
ชั้นสองชั้นสองก็ไอ้พวกลุงลุงลุงอะไรพวกเนี้ยเซตใหญ่หมดเลย
เอาอันนี้
ไปนึง
อุ้ย
ลองตายลองตายมัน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 เยอะนะ
อุ้ยผมแตกเนี่ยมืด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 ยัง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 
มันรวบเองมันรวบเอง พี่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
เข้าศูนย์ดิครับรออะไรอ่ะ
เข้าดิ โอ้ว่างาน เอส อาร์ ชัวร์มามา เอส อาร์ เลยเฮ้ย ยู อาร์ งาน ยู อาร์ เลยแตกอะ ไปมามาเทเทมาที่มาที่
ได้ยินเสียงอะไร
เราเล่นของใหญ่เลยครับทุกคนตอนนี้สี่พันเลยนะ มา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 
ชนะติ้มติ้มผมเดียวชนะ
เนี่ยขอซื้อของดีกัน
พี่พี่เห็นมีดป่ะ
เออเห็นเห็น เฮ้ยเองอยู่ห้องนี้ไว้ห้องนี้ก่อน มามามาเซฟ งานรวบอ่ะกูบอกเลย แต่พอมันรวบเรากลับ ไอ้นี่เห็นไหมปะ อาร์ จี บี เฮ้ยเนี่ยขึ้นมาแล้ว โอ้รีบไปรีบไปรีบไปเลย
รีบเกินนี่ยังอยู่อีกเยอะอ่ะพี่อาร์ต
มามาเพิ่มมามา
ไม่
ไปมาเซฟ
พี่อาร์ต อาร์ จี บี นะผม
เอาเดี๋ยวดิ
มืดมืดเลยมืดเลย
มา ในห้องในห้อง มาดิ ทำไมปืนนี้มันแรงเหรอวะ เอ้าพันห้า แตกหนึ่ง เซฟโมซินระวังนะ โมซินพันโมซินพัน แต่ปืนผมผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยแจ่มว้าวอะไรมันสิบนัดเอง
พี่อาร์ตมาอีกแล้วสองพันมาพี่อาร์ตสองพันมา
เองมาฝั่งนี้ดิฝั่งพี่ฝั่งพี่
โอเคโอเค
พันห้าพันห้า
เอ็กซอร์
ไปมาน้อง
ดูแล้วบอกนะ
โอเคไม่เป็นไร เอาเลยพี่วัดอยู่
ยิงไปเลย
โอ้ย
เฮกซอร์มันบอกอะเฮกซอร์
เยอะอยู่เนี่ย ถ้าปืนผมมันตรงนะเหมือนพวก
พี่อาร์ตมันอ้อมห้องข้างหลังระวัง
ไปดิหน้าพี่
มันมาอีกมาอีกมาอีก
เอาเดี๋ยวดิ
พี่อาร์ตสองพันอีกปะ อาร์ จี บี จะเอาง่ายกว่านะผมรู้สึกอะ
เออ
แตกไปเอาเลยพี่เกียร์
เฮ้ย ไอ้ข้างล่างเราปะ ลงดีปะวะ
ไม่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 
น่าเรา
ข้างบนเดี๋ยวมาอีก
ไปไหนนะ สำหรับผมนะครับโมซินดีกว่านะ มันได้ยิงทุกเม็ดกว่าแต่ปืนนี้แรง อุ้ยพันเกือบแตก เองดูบริการไว้
ได้ได้
หายไปแล้ว มันถึกอยู่ใช่ปะของเองอะ
ใช่ใช่
มานะครับ
เห็นอยู่
เห็นตัวนึง
เขาอยู่ที่เดียวกันหมด
ไว้
อีซอด
เฮ้ย มาแล้ว ลองนะ
อาร์ จี บี
เองโดนรวบนะ
มันรัวพี่แล้วพี่อาร์ตอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ไม่ตายหรอกเลือดยังไม่ลดเลยไม่ไม่พี่โดดข้างล่างน้องเองเอไปเจ็บไปดิ
ตัวดำตัวดำตัวดำ อุ้ยตกชั้นหนึ่งเฉยเลย
โอ้โดนรวบชัวร์มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ขึ้นได้ป่ะพี่อาร์ต
One hour later.
เอ้ามันแจกของเหรอ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้น้องแอดมินแจกของนะครับตอนนี้
แอดมิน
รอนะรอเบิ้ลนะ
เออรอรอยิงฟรีอ่ะเอาตัวไหนบอกด้วย
เอาเอาตัวเฮ้ยมันออกไปแล้ว เฮ้ย
ทำไมมันไต่อย่างนั้นแปลกๆวะ
รอเก็บปืนเลย เฮ้ยมันถึงยังอ่ะ ได้หน้าไม้ใช่ไหมใช่ได้หน้าไม้ได้หน้าไม้เอ็กนะ เป็นไงยิงของใหญ่แตกยิงของใหญ่แตกเว้ย ตัดไปก่อนแล้วกัน เซฟโดดหลังชั้นสี่มาดิเอ้าโดดหลังชั้นสี่ ไม่ใช่ตรงนี้น้อง
หายแล้ว ไปไงอ่ะทีเนี้ย
โดดโดดหลังเลยโดดหลังเลยหนึ่งสองสามไปไม่ใช่โดดตรงนั้นดิ เออตรงนั้นก็ได้มาหนึ่งวิ่งอยู่
มืดแล้ว จะ
ระวังนะน้องพี่มาดูพี่มา
พี่
พี่เองโดนปีใช่พี่พี่ช่วยอยู่
ยังยังยัง ผมว่าต้องบวกว่างานเนี้ยชัวร์
มาดิมาดิ
ท่าไหนพี่อาร์ต
ชั้นสามชั้นสามชั้นชั้นสองอะ ชั้นสองนะพี่ โอ้หายไปแล้วเอ้ยชั้นสอง อาร์ จี บี เฮ้ยมันค้าง
หาเต้หาเต้เต้ แบ็คมิตี้เหรอแบ็ค
อาจจะบินพี่
ที่ไหนวะ
แตกไอ้สัตว์
พี่หลังเข้ามาเต็มเลยพี่สองพันสองพันสองพัน
แตกหมดเลยเฮีย ไหนไหนพี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่
สองพันโดนปีนห้อง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ทันไหมทันไหม วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หน้าไม้โดนปิด
มามาไปดิไปดิ
โอ้โหเหลือสองพันละตัวหนึ่งอะ
เอเอาร์เปล่า
เอ้าไอ้เหี้ยออกอย่างงี้ก็แตกดิ
แต่พี่
แตกหมดไอ้สัตว์ของใหญ่แตกตึม
เอ้าแตกเฉย
โอ้โหของใหญ่แตกตึม เฮีย ของใหญ่แตก อาร์ จี บี แตกสองกระบอกนะครับทุกคน
บ้าบ้าบ้า
เอ เอส อาร์ เอ เอส สามแตกอีกโอ้โหเต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วตัวนึง
ไม่ไหวกระโดดนะ พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ ผมเล่นเป็นแค่สองพันเองนะครับตอนนี้ไม่ต้องเล่นของใหญ่มากนะพี่มาพี่มา ไหวปะ ได้ปะ
อุ้ยตกไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ยังอยู่วะพี่
ได้ปะชั้นสี่
ผมอยู่สี่พี่วัดอยู่วัดอยู่
คนละสี่หรือเปล่าน้องเอาดี๋ยวดิเอาดิ
โดนโดนโดนมืดมืดจะแตก โดนมีดไล่ฟันอ่ะพี่อาร์ตใช่ไหม
มีดแรงเหรอ
ใช่โคตรแรงเลย
มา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 
พี่พี่เนี่ยเขา
เองจะเป็นสายมีดปะล่ะหรือยังไงไอพี่เป็นสายมีดเหรอจบ
ระวังโดด พี่ก็ได้นะ
พี่เล่นเอง ระวังนะเซฟ
ตัวตัวนี้จะแตก อาร์ จี บี
เซฟระวังสาม
ผมก็จะแตกเหมือนกัน
พี่ยังอยู่พี่อยู่
มืดละสัตว์
ทำมาทำมา ทำมาเอ็นโดสะเอ็นโด
อุ้ย ไล่ฆ่ากูทุกเม็ดเลยพี่
โอเค ไหนพี่พี่พี่มาไหนอะมาดิมาดิ
มีมีเรียนคนใหม่อ่ะ
ตัวกระดูกเลขอะไรตัวกระดูก
ว่าแล้ว
ตัวกระดูกเลขอะไร โอเวอร์เหรอ เฮ้ยนะพี่น้องเจอเลย เอาปะ อาร์ จี บี อาร์ จี บี อาร์ จี บี พัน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 
โมโมซินโมซินโมซิน
ตายแน่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
แตกวะ
แตกไอ้สัตว์พันแตก
แตกพี่เอาโซนเลย
โอ้
โอ้
โอ้ไม่ได้เก็บเลยเลย
ใครเป็นโดนไปเก็บทันพี่อาร์จีบียิงผมพี่
เก็บไม่ทัน พี่มีอยู่พี่มีอยู่
อุ้ยสัตว์โดนสอง
พี่มีอยู่
ผมโดนลงมาแล้ว
เอาละ
เดี๋ยวจะตายฟรีไอ้เหี้ย
ลองอย่ามาชั้นสองนะ ลองตายมันเยอะมันเยอะ
ผมโดดขึ้นมาแล้ว พี่ขึ้นมาได้ปะ
ได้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 โอ้เต็มเลยเฮีย หน้าไม้ดีกว่าใช่ปะ
ก็ดีอ่ะ
โอเค
ทำไมอ่ะ
หาตี้ของใหญ่เพิ่มคนนึงครับ
มาครับมามามามีสามมาได้ปะ
ผมเอาคนเดียวอ่ะ ก็เองออกมาดิเองออกมาดิ
มีสามอะไร
ไม่ค้างเอ้า
ค้างจริงไหมเนี่ย
ยัง
เอาหลุดเหรอ
หลุด
มาสามคน
โอเคเดี๋ยวตัดไปก่อนนะนะทุกคนเออที่เดิมไป
มันจะเกิดไหนเนี่ยถ้าลงอ่ะ อาร์ จี บี ขึ้นชั้นหนึ่งพี่ฮัท
เกือบแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่ของแน่นอนเซฟพี่ได้ฟันทุกเม็ดเลย ของแน่นอนเชี่ย โอ้ไอ้เหี้ยไม่แตก
โอ้โหเข้าโซนทัน เอาไงพี่ฮัทขึ้นได้ปะ
มาไปกันต่อไปต่อเรามีตี้เพิ่มนะครับคนนึงนะของใหญ่บวกกันตอนนี้เซตละสามสี่ร้อยเอ้ย
ไอ
ผมโดนรั่วมาครับ
สักตัว
ไล่ทุกเม็ดเลยแตก
เกือบแตกเกือบแตกสองรอบพี่ผมแตก
อะไรแตกไม่รู้ พี่ฟันนี้อยู่พันห้าพี่ฟันพันห้าอยู่
อาร์ จี บี เนี่ยผมยิงอยู่ทุกเม็ดเลยพี่อาร์ อาร์ จี บี อ่ะ
โอเคน้อง
เอาไม่แตกจริงเหรอวะ
อาจจะมีข้างหลังอาจจะมีข้างหลังตัวกระดูก ชั้นห้านะเซฟพี่อยู่ชั้นห้า
เฮ้ย ตัวตัวเหมือนผมจะแตกพี่อาร์ทุกเม็ดเลย
ตัวบน พี่อาร์จีบีอยู่
มันไล่ฆ่าผมตกชั้นหนึ่งแล้วเลยนะ
ไหนนะพี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ ชั้นสามใช่ปะ
พี่อาร์ผมจะแตกพี่อาร์ผมจะแตกผมจะแตก
มาดิไปดิเออ
แตกแน่แตกแน่อย่างนี้กูแตกแน่ยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก มาดิดิ อาร์ จี บี ก็ได้ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ทุกเม็ดเลย
อาร์ จี บี ทุกเม็ดเหมือนกัน มีดไล่ฟันผมไม่อยู่เลยพี่อาร์มีดแรงมาก
โอเค ไหวไหม ไหวไหมเซฟ
อยู่ชั้นไหนกันอ่ะรวมหน่อย
พี่อยู่ชั้นสี่ ชั้นสี่มาชั้นสี่มา
เข้ามาสี่แล้วเข้ามา เอาเพื่อนไปห้าแล้วพี่อาร์
มาไป
เดี๋ยวดู
มีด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 
เอาตัวไหนดีวะ ไอตัวมีโคตรแรงเลย
อย่าไปไล่เลยผ่านไป โอ้ยมันจัดมันจัด
เฮ้ยอาร์เดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
อาจจะบี ไหนทันเดอร์
ไม่ทันเดอร์มันเล่นตัวกระดูกมันไม่เอาหรอก
ชั้นห้าชั้นห้า ใช่ปะ
ขึ้นไม่ได้
ชั้นห้านะพี่
เออขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนโดดไปดิเพื่อน
พี่บัสอยู่เนี่ยเอาไหม ชั้นสี่เหรอไหน มาดิไปดิชั้นสี่ เซฟชั้นสี่
ไปดูนะ
เซฟมายัง
หน้าไม้พี่อาร์หน้าไม้เฮ้ยไม่ใช่
สวย
อาร์ จี บี อาร์ จี บี
เอาดิดิ ข้างหลังอาร์ จี บี เจ็บแล้ว
โอ้ไม่ตายวะ ถึงว่า
ไอ้เชี่ยปืนกูแรงไปเนี่ยไอ้เชี่ยมันมันดูโง่ยังวะ
ชั้นสามพี่ห้องบัก
ชั้นสามห้องบักไปเฮ้ย พัน
จาดิพี่ฟ้า
พี่ไปเปลี่ยนปืนดีกว่าปืนนี้ไม่น่าไหวนะทุกคนมันเบาไปสำหรับผมนะ ยิงยากเลย เอ่อปืนสิ่งที่เราต้องเลือกปืน อืมปืนปืน นี่เลยของแท้ของดี ที่ทุกคนคู่ควรนะครับ ไปเว้ย ปืนนี้มีทอนแน่นอน ไป
ยาดิ
มาดิดิ
เอ อาร์ วาย เอ อาร์
หน้าพี่ชั้นสอง
ยิงอยู่พี่ทุกเม็ดเลยตัวเนี้ย
สวย
มือแล้วนะ
พี่ไล่ฟันมันอยู่
ยัด
ไม่เลยโอ้ไม่ทัน
พี่กลับมาพี่กลับมาได้ไหมพี่กลับมาได้ไหมข้างบนมีอีก
มาดิ ได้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 กลับมาได้กลับมาได้เอาดิดิดิ
ไม่สัตว์
ลองตายน้อง
ตัวไหนพี่
ข้างบนมีเยอะมาก
เออที่อะไรวะ
พี่ล่างล่างหน่อยลงแต่ล่าง
ไหนไหนตามเพื่อนไปตามเสียงเพื่อนไป
เออชั้นสาม
พี่เนี่ยในหน้าผมเนี่ยมีตัวหนึ่ง ชั้นห้ามีตัวหนึ่งนะ
พี่อยู่นี่อยู่ ไหนอยู่ชั้นไหน
มันหลบไปสี่แล้ว อาร์ จี บี อาร์ จี บี
ไหนวิ่งอยู่ วัดไปวัดไป
มาอยู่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 
เออวัดไป ปิดห้องเซฟ ไม่ทันน้อง
กูไวจังวะ
เออตรงเร็วตรงเร็ว หน้าพี่ พันไม่ดู
ขึ้นไง
อาจจะมีตัวแดงตัวแบบแดงอ่ะ
ชั้นสี่น้อง
โอ้โหอย่างนัวอย่างนัวเฮียเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรเนี่ย
ระวัง
เฮ้ยพันห้าพันห้าพันห้าเจ็บพันห้า
โดดเลยน้องโดดเลยโดดเลย กระดาษงานเดียวเลย
โอ้งานมันงานมัน ตอนแรกใช้อะไรไม่รู้ใช้อะไรวะเนี่ย
อาร์ครับปาร์ตี้ เอ เอส อาร์ ดีสุดครับ
แตกไอ้สัส โอ้เก็บไม่ทันอีกแล้วของใหญ่เต็มไปหมด
มีจะแตกอะ
เฮีย พี่ไม่อยู่
ฮัลโหลเพื่อนยิงช่วยหน่อยเพื่อน
ไม่อยู่
ตกก่อนนี่เหี้ย มืดมาก โดดกันเพื่อนโดดไปแล้วเพื่อน พี่อยู่ไหน
ไม่ได้พี่โดนนะ พี่ไม่อยู่ มันแน่งานนี้บอกให้ เอาตัวไหนเซฟ
อาร์ จี บี พี่
เองโดนตัวเดียว
มันตามมามันตามมา
มาเดี๋ยวดิไหนไหน
ไหนน้องจะไหน
พี่อามาดิสวนดิสวนดิเอา
ชั้นสามแล้ว สองละสองละ
อ่ามามา
อาร์ จี บี อาร์ จี บี แพท อาร์ จี บี มาเลย
อ่า ไปต่อข้างบน
คนรวยแล้วเด็กแอด
อาร์ จี บี เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปไหนแล้ววะโอ้
สี่พี่
มาดิเพื่อนวัด
อยู่ในห้อง
โอ้โหโดนเพื่อนทุกเม็ดเลย โดดไปโดดมา ชั้นสองบันไดแดงเฮ้ยชั้นสองบันไดกลาง
ฮัลโหลเพื่อนไปเลย
ไอ้เหี้ยมันถึงยังวะ
ไหนพี่อาร์ต โคตรถึกอะ
ปวดมือจัด
โดดไปนะ
จะแรกตัวนึงนะพี่ขึ้นไปแล้ว
หายไปแล้ว พันห้าตัวมีเรือดัด
เนี่ย อาร์ จี บี
ไหนพี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
อาร์ จีบี อุ้ย เกือบแตกไอ้มึง
เออ เฮ้ยไปมันมันดักมันดักดักข้างหน้าห้องเต็มเลย โดดมาโดดมาโดดมา
เป็นหนึ่งโดดไม่ได้ปะ
โดดมาโดดมา พี่อยู่อ่ะ
พี่เป็นจะแตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมก็เอานะ
เดี๋ยวลองนะตัวแดงตัวเดียวตัวเดียว ช่วยอยู่ วัดเลยวัดเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าระวังเห็นระวังแตกพี่ช่วยอยู่
แล้วแตกเนี่ย อุ้ยโดดลงมาแล้วนะ โดดมาชั้นหนึ่งแล้ว
โอเคน้อง
ขึ้นใหม่แล้ว
อาจจะพี่พี่ชั้นสองชั้นสองเอ้ยแตก
มีดฟันเพื่อนอยู่ไอ้เหี้ย
เองได้เหรอ
เพื่อนสวนดิเพื่อน
มีจุฬาแรงมาก
เฮ้ยจะแตกแล้วเพื่อนมาดิ ทุบไปเลยเพื่อนทุบไปเลย
นี่พี่เองน้อง มันยิงกันเอง แตกแตกแตกอะไรแต่ไม่รู้ ยี่อะไรแต่ไม่รู้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้สองตัว รอนะ เอาดิ
เฮ้ยมีมีมีจะแตกโมซินอะโมซินสีสีสี
พี่ฟัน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  โอ้เหนื่อย
เออไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ยตอนนี้
เฮีย อาร์ จี บี แตกเมื่อกี้ ของใหญ่เต็ม
เซิร์ฟนี้เขามีแต่ของใหญ่หน้าโซนเหรอ
มาดิ หายไปแล้ว ปิดห้องอยู่
เฮ้ยโดนโมซินยิงหน้าโซนฟรีอ่ะ
พี่ไล่อยู่ทุกเม็ดเลย ไม่รู้ต้องชุบก่อน ไม่รู้แต่กูไล่ทุกเม็ดอะกูไล่ทุกเม็ดอะกูไล่ทุกเม็ดอะ กูไล่ทุกเม็ดไปให้ไม่พลาด
ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี
ไอตัวซองซองได้ไหมตัวซองอะตัวซองอะเซฟตัวซองทุกเม็ดเลย แตกแน่แตกแน่
แค่นี้นะ
ตัวซองทุกเม็ดเลย ตัวซองทุกเม็ดเลย เพื่อนกูหาย เอาไอ้ที่นี่ก็ได้ โอ้ผมว่าผมเปลี่ยนปืนก่อนนะครับทุกคนแม่งสองปืนอะไรเฮียมา พร้อมยัง ไปโดน
หลุนหลุนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมา
ไอ้ชั้นสองเต็มเลย
ได้เหรอพี่โดนรวบไปเนี่ย
เออ
มาดิ โดนรวบจริงด้วย เดี๋ยวลองนะ
ตกมาชั้นหนึ่งแล้ว
ปาตีนหา
ลองมาขึ้นไปนะพี่อาร์ต พี่อยู่ชั้นไหนอะ
นี่อยู่ไหนพี่อยู่ชั้นสองมาหาได้ปะ
หาวิธีขึ้นอยู่เนี่ย
มาหาชั้นสองเลย
มันมีคนดักวะ
ด่วนเลย ไม่ดักไม่ดักมา
ชั้นไหนพี่อะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสี่ละมา โอ้ระวังนะ มีงานแตกนะระวังนะ
สักตัวได้ไหม
ผมไม่มีของพี่
ไม่ไหวปะพี่วิ่งอยู่
พี่ให้
วิ่งอยู่คนเดียวนะ
พี่เลย
มันอยู่ในห้องเต็มเลย
เห็นละมาไล่พี่อยู่ เองโดนปะโดนมาโดนมา
โดนโดน
พี่รออยู่ เพื่อนโดน
เพื่อนโดนพี่อาร์ต
ที่ของ
เพื่อนแตกกันนะ
เนี่ยคนนั้นอะ
ช่วยเพื่อนหน่อย
พี่อาร์ตเอาหน้าไม้ในห้องพี่เข้ามา
เลขเลขหนึ่ง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่
แตกหนึ่งแตกหนึ่งตึง
ตายแล้วเหรอ
ฮัลโหลครับนายนายของพี่อ่ะ
เซฟมาช่วย
เออช่วยอยู่
ฮัลโหลนายแลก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 ปะ
สักตัวสักตัวพี่อาร์ต
แลกแลกซองได้ไหม
เฮ้ยปิดห้องปิดห้องได้นะ
แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พี่อาร์ตปิดห้องแล้ว
แตกสองแตกสอง แตกแตกหมดไอ้สัตว์
ใครก็ได้พี่พ่อค้าไปหน่อย
เป็นไง อีเหี้ย
แก้เขาขอปืนหน่อยพี่แก้ปืนนะ
กุ๊ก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 ใครยิงแต่วะเพื่อนเหรอ
ขอเซตหน่อยผมตายไปแล้ว
ผมผมยิงแตกไหมเหรอ
แต่ให้มันไปเซตหนึ่งละ
เอาเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ ไอ้สัตว์มาดิเจอปืนกูอ่ะ
ไม่ได้หิวอะไรนะน้อง
ปืน super legendary โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มาทุกรอบก็ของใหญ่แตกทุกรอบนะ เหมือนเดิม คอนเซปต์เรา โอเคไปเจอกันคลิปหน้า